อรุณสวัสดิ์ตอนเช้า ของเช้าวันที่ สามพี่น้อง เป็นวันอาทิตย์ เมื่อวานนี่กะ นั่งเหงาคำข้างบ่ถือเลข บ่ถือเบอร์ เสียงดวงแน่ว่าสิได้ พอได้เย่อได้ อิหยังเขาเขาเอิ้นพอได้ เย่อไปแต่ละมือแต่ละมือ อ่ะกราบสวัสดีพี่น้องผู้เข้ามาชมทางช่องยายจื้นแซ่บนัวมื้อนี้หาคลิปให้พี่น้องเบิ่งอยู่น้ำทงไห้ทงหน้า อืมอยู่น้ำ ไก่น้ำกาน้ำหมูน้ำหมาอืมน้ำงัวน้ำข้วยไปนี่แหละพี่น้อง เพราะว่า ยังบ่ทันได้ไปไสมาไส เมื่อวานเมื่อก่อนฝนตกห่ำฝนตกอย่างแห้ง อืมทั้งมีฟ้ามีฝนพร้อม ก็เลยว่าโอ้ย ลำบากกับการถ่ายทำบ่ได้ไปใส่ทั้งปวดขานำก็เลย บ่ได้คลิปให้พี่น้อง ได้เบิ่ง ก็เลยยังมื้อเช้ามื้อนี้อากาศดีแต่ว่ามีเมฆครึมๆจักสิตกบ่ตก เออจางออกแน่ ทางขอนแก่นก็ได้ยินข่าวว่าบ่ตกหากเป็นตกเป็นบางหม่องทางอุดรนี่ตกสองมือต่อกันทางบ่แห้ง ก็มีแห้งมีคอย บ่มีลม ให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศ ทงไห่ทงหน้า ต้นเขาต้นกล้ากับหัวกระติด ฝนตกมาก็มีน้ำแหน่แนวน้อย เพราะว่ามันยังบ่ทันได้อยู่เนาะพี่น้องเนาะ อากาศ มื้อนี้โอ้บรรยากาศดีพี่น้อง มองไม่จื้นอยู่กับติดทางเด้บ่ไกลเกินไปเที่ยวทาง เข้าในเมืองเข้าในอำเภอ แล่นเส้นนี่ล่ะ โอ้ยพี่น้อง เอา เปล่าไง ลงไห้ลงหน้า ลงถือดินแล้วเป็นห่วง เขียวกะจี ไปติดตามไปเรื่อยๆพี่น้องเบิ้งเขาแล้วก็มาเบิ้งป่าบัดนี้พี่น้องเบิ้งเขาเบิ้งป่า เออเบิ้งน้ำเบิ้งสา พาพี่น้องเลาะ ย่างเล่นอยู่น้ำคู่สานี่ล่ะ โอ้ต้นคูนตัวนี้อยู่ฝั่งสานี่อย่าพังเด้อ มันเป็นสาคำคูนตัวนี้ พาย่างไปอีกพี่น้อง เอาโลกก้าไว้คือบ่ ดำแล้วมื้อนี้ มันจังไดคือรอท่ารถอยู่บ่ ได้ยินเสียงคนมาแตกยาวๆมาปลาก็ได้ ว่าจะได้กินเนี่ย แล้วช่วงแรกจังกิน ต้นเขากำลังแตกกอห่วยว่าแม่นยามมัน เขากำลังหัวกระติดพี่น้อง มีจืนว่าท่านได้ขึ้นไปถึง ไปเบิ่งหมองดำไว้อยู่ ส่วนทั้งนั้น พูดนะลูกหลาน ปลูกหัวปลูกสวนปลูกผักปลูกมี เอ้าจังสี่เราคุก็ได้ มาแล้วก็บอกไปเก็บ ใส่ของบ่หูจัก พื้นหญ้าพื้นหน้าหมองนี่บ่ได้เฮ็ดพี่น้องปล่อย ไว้จะเลี้ยงงัว หม่องเศร้าห่มงัว ย่ามแรง เดี๋ยวนี้จืนอยู่มันบ่อยู่ดอก ถึงแม้ว่าสิประมาลามไว้มันก็บ่อยู่ โอ้คอไก่ขาดตัวนี้ สิได้เอาเสียกมาหยิบแล้ว มีไข่มาไข่อยู่ตัวนี้ สามห้างเดี๋ยวสิหากระตาห่าง มาให้เพื่อนอยู่ดอก แต่ยังไม่ทันได้เกี่ยอยู่พี่น้องยังแลน้ำคนยาวๆอยู่ โอ้ยคอกเป็ดก็เห็นตั้งแต่คอกเนาะเป็ดก็ตายหมดแล้วหมากัดนี่มัน เห็นบุมากัด ต้นบักฮุ่งต้นบักม่วงนี่ก็ กำลังสิใหญ่ อันเด้เขาเจ้าฝากมาแต่ภาคใต้อายใช่ เอามาให้ปลูกเอ้ยต้นกระท่อมมีต้นหนึ่ง ต้นสอง จักสิรอดบ่รอด บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาฟ้าเป็นคลื่น มึงดูพี่น้อง สวยงามสวยงาม พี่น้องภาษีว่าทายตั้งแต่ทุ่งไร่ทุ่งนาทายตั้งแต่ อย่างอื่นหลายอยากเห็นหนาไม่ใช่จืนว่าสั่นว่าเสียกับว่าท่านนุ่งดอกพี่น้อง ให้เห็นหนาน้ำแน่ว่าสั่น หาลังคนก็ด่ามามา หาลังคนก็เอาแล้วต่างความคิดต่างมุมมองเนาะพี่น้องเนาะอย่าไปว่ากัน อิหยังกระสร้างอิหยังที่เกิดให้มันเกิดโลด ความคิดของไผมันเฮาอย่าไป ตอบโต้กับความคิดของ ผู้ข้าเจ้าบ่หวังดี ผู้ข้าเจ้าอิจฉา ผู้ข้าเจ้าบ่ ปรารถนาดีกับเฮาเฮาก็อย่าสิไป วุ่นวีวุ่นวายอย่าสิไป ต่อหลากต่อเลี่ยเขา ปล่อยเขาไปเนาะพี่น้องเนาะ เออ บางคนก็ด่ามามาว่าไม่ใช่จื่นหลงตัวเอง ว่าไม่ใช่จื่นตลกไง เออว่าไม่ใช่จื่นบ่ไปเฮ็ดตามข้อง เออ เพิ่นก็หูจักแล้วล่ะ อย่าเดียดอย่าร้อนแทนเขาหลายเด้อผู้เพิ่นด่ามาก็ได้ เออสะพ่อได้เฮ็ดธุรกิจจังซั่นล่ะ ลองลองมาขายธุรกิจสูงกว่านั้นดูหามันมีความคิดดีกว่านั้นเนาะ บ่ได้พาดพิงฮอดไผดอกพี่น้องเว้าสู่ฟัง อย่าถืออย่าซ่าอย่าว่ากัน อยู่ไผอยู่มั่นซะดีกว่า กินข้าวก็กินข้าวพาหัวใจคือกัน เลี้ยงชีพเลี้ยง ครอบครัวเจ้าของ เอาตัวให้มันรอด โอ้ยย่างไปย่างมา ปวดแอวแล้วปวดขาแล้วพี่น้อง มันจังไดแล้วพี่น้องทางพุ่นฝนตกดีบ่ขันฝนตกดีก็โอ้คอมเมนต์มาเด้อ ช่วงนี้ก็ยังบ่ทันได้ไปหาซิดเบ็ดดอกพี่น้องก็ถามมาไม่ใช่จื้นบ่ไปซิดเบ็ดติว่าซั่น ก็รอฟังอยู่พี่น้องรอฟังทั้งทีมงานทั้งเซียนเบ็ดปรากฏทั้งหลาย เออเห็นแต่เพิ่นส่งเขามา ก็เบิ่งหมายเบิ่งหยังแล้วก็คือสิอยู่ทางไกลอยู่ดอกหาลางคนก็ว่าบอกบ่ได้ จักเป็นจังไดอันส่งป่ามีแต่ ตัวใหญ่ๆ เออใส่ถังใส่คุใส่ ซ้ำใส่ตะกร้า ได้พ่อได้แกงพ่อได้หยังเขาเจ้าถามแต่ หมายใดอยู่ทางใด บ่ตอบบ่บอกโอ้ยเดี๋ยวให้แม่ยายจื้นไปซิดได้ก่อนเดี๋ยวไปสิลงให้เบิ่งแล้วก็สิบอกพร้อมสถานที่ ประกาศขายเงียคือกันเอามาให้ลองเบิ่งดู เป็นจังไดเงียเจ้า คือเงียข่อยบ่ เงียข่อย บ่มีเด้เงียข่อยเดี๋ยวนี้ ที่ได้ไปหาเงียทางใดบุไปซีดน้ำมาหวนสุดท้ายนี่ เข้าเดือนเจ็ดเดือนแปดเดือนเก้ามานี่น้ำก็อยากอ่อนแน่พี่น้องน้ำก็อยากเศร้าไหลแน่ ปีนี้จักเป็นจังไดดอกน้ำหลายอยู่ก็จริงแต่ว่าหังบ่มีป่าไปมองใดก็มีแต่ตัวน้อยๆเออไปบ่มีเรือบ่ลงเรือน้ำเพิ่นย่านตัวพี่น้องย่านเรือย่าน ล่องเรือนี่เอ้ยจักสิว่าจังไดเนาะคิดไปคิดมา บัดหามันมีอัน อันปากยาวๆ มันสิหูจักตีในน้ำเนาะ สิว่ามีแต่ป่าบ่แม่นดิ ไอ้เคไปซั่นเว้ยคิดไปตัว ถึงเฮาต่างถิ่นไปก็บ่กล้าแล้วเนาะพี่น้องเนาะ จากเบิ่งเขาเบิ่งป่าเบิ่งน้ำเบิ่งไก่แล้วบาดนี้ก็อวย เอ่อบาดอันเบิ่งอันคนจมแล้วบาดนี้ก็อวยมาทางงัวนี่ล่ะพี่น้องนี่จืน พุ่นน่ะ เห็ดคอกงัวเห็ด คอกไว้ เดี๋ยวจักน้อยก็ออกไปหากินยาแล้ว คันเพิ่นหิวเนี่ยจักน้อยเพิ่นสิฮ้องได้บัด <laughs> เป็นธรรมดา งัวอยู่สี่ห้าโตหกโตพี่น้อง เดี๋ยวจักน้อยหลานก็เอาไป ให้ผู้อื่นเลี้ยงแล้วเพิ่นสิไปเฮ็ดงาน อันคนโตอ้วนอันพี่น้องเห็นอยู่เรื่อยๆในคลิปยายจื้นนี่ล่ะ เพิ่นสิไปเฮ็ดงานแล้วสิเอาสองตัวนั้น แม่กับลูกนะ ไปส่ง ให้พ่อลุงเลี้ยง นี่จื้นกับเมียก็สิได้เลี้ยงสองตัวสี่ตัวนี่แหละพี่น้องนี่นอนอยู่นี่ ถือว่า ใช้ชีวิตประจำวัน อย่าสิไปคิดหยังหลาย อยู่ซื่อๆน่ะ เนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งงัวแล้วก็มาเบิ่งบักพริกบาดนี่ โอ้ก่อนสิไปหาบักพริกเบิ่งผักแพรวก่อน พูดน่ะ ถือฝนแล้วโอ้งามเว้ย บักเขือบัก ฮุงผักอีตู อันนี้ใบ ผักขาดเดาลิ้นนะท่านเพิ่นว่า บักพริกบัดนี้ กำลังออกช่อพูดน่ะ จักหน่อยก็สุกละ สุกแล้วก็ไปเก็บไปตำแจ่วใส่ต้มใส่ออมใส่แกง ซ้ำกันกับน้ำปลาร้าแม่ยายจื้นแหละ น้ำปลาร้าปรุงรสต้มสุก แซ่บนัวตรายายจื้นอ่ะพี่น้องอย่าลืมเด้อพี่น้องผู้ใดผู้ใดสนใจ อย่าลืมเอาไปกินเอาไปติดบ้านติดเฮือนพี่น้องอยากเป็นตัวแทนจำหน่ายก็โทรมาที่ศูนย์ แปด สอง แปด ห้า ศูนย์ ห้า เจ็ด ห้า เก้า บ่ว่าสิเป็นตัวแทนจำหน่ายหรือว่าอยากเอาไปกินก็สั่งได้เดี๋ยวยายจื้นสั่งเดี๋ยวยายจื้นส่งทางเคอรี่ให้ กะอีพอทางอำเภอโพนทองเพิ่นก็บอกมาอยู่ดอกว่าสั่งให้แน่อันส่งให้แน่จักหกขวดเด้อว่าซั่น โอ้ยหมู่บ้านบ่ได้ไปพอเอ้ยยาก บาดนี้ก็เลยว่ามือวันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ เอาเดี๋ยวแม่ยายจื้นสิจัดส่งให้ไว้นี่แหละ คาดว่าบ่เกินวันจันทร์ รอเบิ่งอีกก่อนเด้อหาเพิ่นมี ออเดอร์เข้ามาอีกพอได้ส่งพร้อมๆกัน นี่จื้นก็สิไปเปลี่ยนแก๊สน้ำ อ่าให้พี่น้องได้เบิ่งบรรยากาศ นี่แม่ยายจื้นติดไฟ โซลาร์เซลล์ไว้ทางออกทางเข้าให้มันหุงมันแจ้งไว้ อือ เพิ่นทางเข้ามาได้ยินว่าเพิ่นสิเอาคอนกรีตมาลงเพิ่นกำลังเพิ่นมาเบิ่ง สองสาม สามร้อยเมตร คือประมาณสองร้อยกว่าเมตรนี่แหละ เพิ่นน่ะ ทางเส้นนี้เพิ่นเที่ยวประจำพี่น้องพี่น้องขึ้นไปทางดง ตัดหญ้าตัดหญ้าแล้วก็เห็น คาเห็นต้นไม้หุ่นต้นลำไยต้นปลิดจีต้นละมุดไม่ใช่จืนเอามาปลูก สิได้กินบ่บุคันบ่ตายคือสิได้กินอยู่ดอกนอ บ่พูดว่าต้นไม้ว่าเออ <laughs> เฮา คลิปนี้เฮาเบิ่งกันไปแบบธรรมดาธรรมดาเห็นหน้าไม่ใช่จืนแน่ หรือว่าสิเป็นทาง ทุ่งไร่ทุ่งนาสิเป็นทาง เอ่อ ไก่ทางปลางัวแน่รู้สิล่ะพี่น้อง ใส่ชีวิตแบบพอเพียงใส่ชีวิตแบบธรรมดาอาหารการกินเฮากะซุมื้อนี้ อยากกินหยังบ่ทันโดนรถพุ่มพวงก็มาโป้งเป้งโป้งเป้งมากอะซื้อไว้ ใครมีคนส่งน้ำปลาร้าก็ใครมีคนสั่งน้ำปลาร้าก็ไปส่งให้เพิ่นไปสั่นตัว เอาอย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดซับสไครบ์พร้อมกับอย่าข้ามโฆษณาให้พี่น้องได้เบิ่งแล้วมีความสุขเบิ่งแล้วก็ ให้ อยู่ดีมีแห้งเดินทางตลอดปลอดภัย คลิปนี้ ฝากไปน้ำอีกเนี่ยพี่น้องคันพี่น้องต้องการน้ำปลาร้าเด้อโทรมาเด้อศูนย์ แปด สอง แปด ห้า ศูนย์ ห้า เจ็ด ห้า เก้าเด้อ โทรเข้ามาไม่ใช่จืนที่เขียนไว้แล้วก็สิไปส่งให้อ่ะเอาไว้ซ้ำนี้พบกันคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะ หยุดไว้สักพอซ้ำนี้เฮาจังว่าพบพ้อกันใหม่ คลิปต่อไปสิเป็นคลิปอย่างนั้นพี่น้องจะค่อยติดตามชมเด้อพี่น้องเด้อสิให้เบิ่งอยู่เรื่อยอย่าถืออย่าสา อย่าว่ากันเด้อพี่น้องคันบ่ได้ลงก็อยู่ประมาณมือหรือสองมือละสิหาให้เบิ่ง เอ้าขอบุญขอบคุณผู้เข้ามาชมเนาะพี่น้องเนาะ จังพบพ้อกันคลิปต่อไปคลิปนี้สวัสดีเด้อพี่น้องเด้ออยู่ดีสำบายสาธุบ๊ายบายพ้อกันไหม